คือผมจะไปเปรียวิเฮียมันมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือ
หลงทางอีกแล้วครับ ลองซับซ้อนแต่ เราตกเรียกเฮียตลอดนี่
ขับไปขับมาครับผมมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงไม่รู้หลงมาทางไหนจะถามวัวก็คุยกันไม่รู้เรื่องรถลงลึกมากเดี๋ยวค่อยๆลง สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่าน พบกับผมไปมั่วซั่วการท่องเที่ยว เที่ยวนานเพราะกลับบ้านไม่ค่อยถูก ไปแบบหลงทุกเส้นทาง เที่ยวสนุกให้สุดๆแล้วหยุดตอนที่หมดตังค์ หลังจากที่คลิปคราวก่อน ผมได้พาไปชมการถมทะเลสาบเพื่อทำทางลงเข้าไปใน ทะเลสาบแล้วก็ชาวบ้านไปอยู่มีวัดวาอารามมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกเดินทาง จากบ้านเพื่อนนะครับ ผมจำทางไม่ได้เดี๋ยวแวะถามทาง
อ้าวหลงทางอีกแล้วครับ หลงทางอีกแล้วครับ มัน ลองซับซ้อนแต่ เราตกเรียกเฮียตลอดนี่ เตาเปรียเฮียเป็นเพราะนี่เหรอ อันนี้มิดผมพอไทย เตาแจ๊ บาทบาทអរគុណបាទបាទអរគុណ
ถามนะครับเขาบอกว่า วิ่งไปเรื่อยๆพอถึง สามแยกแล้วให้ทำการ เลี้ยวซ้ายนะครับโอเคเราก็เดินทางไปเรื่อยๆ
อย่าอธิบายน้อง
ก็บรรยากาศสองข้างทางนะครับดูแล้วก็ แปลกหูแปลกตาจากบ้านเราถนนช่วงนี้กว้างหน่อยเป็นชุมชน นักเรียนกำลังเลิกเรียนนะครับสาวๆนักเรียนเห็นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมารถมอเตอร์ไซค์คูโบต้ารถ ไถนานะครับ ก็ออกเดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะถึงที่พัก ขับไปขับมาครับ ผมมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง
หลงทางอีกแล้วครับ
พอดีไม่ได้ถ่ายละเอียดตอนที่เลี้ยวนะครับพอใช้โทรศัพท์ เนี่ยครับ ไม่รู้หลงมาทางไหนจะถามวัวก็คุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลองดูข้างหน้าดีกว่าขับหาไปเรื่อยๆตอนนี้หลง สมชื่อสโลแกนแล้วครับหลงทุกเส้นทาง ตายแล้วมันก็เกือบค่ำด้วยแล้วตอนนี้ ถนนแย่มากๆเลย เนี่ยครับทั้งลื่นทั้ง หลุม ก็ไม่รู้จะยังไงหาหมู่บ้านเจอหรือเปล่าพอดีตอนนี้ผมถึงหมู่บ้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองสอบถามดู มองไม่ค่อยมีคนอยู่บ้าน มีคนไล่ วัวควายอยู่ จะถามวัวถามควายคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
อ๋อดูแล้ววัวมันจะตื่นตื่นผมนะมันไม่ค่อยเห็นรถยนต์ ไม่ไม่ไม่ถามดีกว่าครับกลัววัวเขาจะวิ่งเตลิดเปิดเปิงเข้าป่าเข้าดง
บ้า
เดี๋ยวหาคนต่อไปถามดีกว่าตรงนี้ลึกดูไปแล้วมีรอยรถลงลึกมากเดี๋ยวค่อยๆลงมีคนอุ้มลูกเดินผ่านเดี๋ยวค่อยเรียกถามดูครับ เผื่อเขาสวยด้วย คือถามทางนี่ผมเลือกนะครับถ้าคนขี้เหร่นี่ผมไม่อยากคุยด้วย
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกก่อนนะแกหันมาละ เมื่อกี้ถามทางแล้วนะครับ ก็แกบอกว่าให้ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาขวาไปเรื่อยๆไม่ต้องกลับเส้นทางเดิมแกบอกทางลัดให้ขึ้นทาง ไปจังหวัดเปรียวิเฮียเขตเปรียวิเฮีย ก็ไม่ต้องย้อนกลับทางเก่าแกบอกทางลัดให้ที่ผมถามทางพี่ที่หลังรถปิกอัพ บริเวณตลาดที่ถามเมื่อกี้นะครับ สื่อสารกันเข้าใจผิดคือผมจะไปเปรียวิเฮียมันมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือตัวจังหวัดเปรียวิเฮียกับตัวปราสาทเปรียวิเฮียแก คงจะเข้าใจว่าผมอยากไปปราสาทไปเที่ยวปราสาทแกเห็นป้ายทะเบียนรถไทย แกเลยแนะนำผมไปที่ท่องเที่ยวเฉยเลย ผมมุ่งหน้าไปทางนู้นเลยลัดจะไปปราสาทเขาพระวิหารหลงทางกันไปนะครับหาทางลัดออก สุดท้ายตอนนี้มุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดเปรียวิเฮียแล้วครับ บ้านเมืองเขาก็จะต่างจากเราบ้างนะครับบ้านเรือน การสร้างถนนการสร้างบ้านเรือนต่างๆและอีกอย่างอีกประการหนึ่งจะเห็นป้ายตลอดทาง ที่เห็นบ่อยที่สุดนะครับก็ป้ายหาเสียง ป้ายเหล้าเบียร์ นะครับ ตอนนี้ ผมเข้าสู่หมู่บ้านที่จะพักแล้ว มาถึงก็ห้าโมงกว่าๆเกือบจะหกโมงจะมืดแล้วล่ะครับไอ้น้อยเสือแดงมาต้อนรับอยู่ไม่ใช่นะครับแค่เล่นฟุตบอลอยู่คนเดียว บ้านที่จะพักอยู่ตรงข้ามกันกับที่ทำการตำบล นี่ครับที่ทำการตำบลสีแดงๆอยู่ขวามือบ้านที่จะพักอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับคนกำลังปั่นจักรยานเนี่ย ยังเปิดทำการอยู่กำลังจะปิด เลี้ยวเข้าบ้านเลยครับพอดีกล้องมันมุมแคบเสนอแนะนะครับสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวคอมเมนต์กันนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ